ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทองจันทร์ ชาแนลคือเก่านะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งผักอีตู่ที่ทองจันทร์เฮ็ดไว้ตอนนั้นเนาะครับเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่ง งามแล้วนะครับเพื่อนๆ งามเบิดทุกกระถางแล้ว โก้แล้ว โก้แล้ว วันนี้โก้แล้วครับผม ข้างในก็มีนะครับ หลายครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแตกเป็นพุ่มก็เด็ดยอดเด้อเพื่อนๆเด้อ ผู้ใดมีผักอีตู่หรือใบแมงลักเนาะครับเนาะ เด็ดยอดเพิ่นไว้ <coughs> เด็ดออกให้เบิดทุกอันครับ <coughs> เพราะว่าย้านเพิ่นเป็นดอกก่อน เพิ่นสิเป็นดอกก่อนแล้วมันสิบ่งามครับเพื่อนๆ นี่เพิ่นสิจ่อดอกก็ได้ เด็ดออกเลยต้น จ่อดอกแล้วนะครับ เด็ดยอดออกให้เบิดครับเพื่อนๆ เด็ดออกให้เบิดครับ ทำสาวเพิ่นเนาะครับเนาะ ทำสาวแมงลัก หรือผักอีตู่นะครับ ภาคอีสานเอิ้นผักอีตู่ครับผม เด็ดยอดออกเลยครับผม บ่ให้เพิ่นเป็นดอก บ่ทันให้เพิ่นเป็นดอกง่ายครับผม เด็ดยอดออกให้หมดเลย เดี๋ยววันจันทร์มาเบิ่งสิเป็นจั่งใดนะครับ คือมื้อนี้วันเสาร์ผมก็มาเฮ็ดงานอยู่ครับเพื่อนๆ เพิ่นให้หามื้อหยุดเอาเอง ครับ เด็ดยอดออกให้เบิด บ่ให้มันเป็นดอกนะครับเพื่อนๆ ให้เพิ่นแตกแหนงใหม่ แล้วก็เฮาสิได้กินดนอยู่ดนนะครับเนาะ เฮาสิได้กินดน ถ้าเฮาเด็ดยอดออก เพิ่นสิบ่เฒ่าง่าย เพิ่นสิบ่แก่บ่เป็นดอกครับ เฮาเด็ดเรื่อยๆ นะครับเนาะ เด็ดบ่อยๆ มันก็แตกแหนงแตกกอออกคือเก่าครับ เพิ่นบ่ตายง่ายดอก อีตู่ปลูกง่าย ปลูกง่ายเฮ็ดง่าย มื้อนี้พามาทำสาวนะครับเนาะ ทำสาวผักอีตู่ หรือใบแมงลักนะครับเนาะ ทำสาวผักอีตู่ครับ เด็ดยอดออกให้เบิดครับ เพิ่นเริ่มสิเป็นดอกแล้ว เฮาก็เด็ดยอดเพิ่นไว้ครับ เพิ่นแก่แล้ว ต้นเพิ่นแก่แล้ว เพิ่นเริ่มสิเป็นดอก เด็ดยอดออกให้หมดนะครับ เว้นแต่เฮาสิอยากได้แนวเพิ่นครับผม คันเฮาอยากได้แนว เฮาก็จ่งไว้จักง่าสองง่าเนาะ บ่เด็ดยอดเพิ่น ให้เพิ่นเป็นหมากเป็นในเนาะครับ เฮาก็บ่เด็ดออกเบิดเนาะครับเนาะ เฮาเด็ดออกเบิดทุกยอด เฮาจั่งสิได้กินดนนะครับ เพิ่นบ่เป็นดอกง่าย ลำต้นเพิ่นก็ใหญ่งามครับผม ครับ ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะครับเด้อ ลองเฮ็ดคือผมเบิ่ง มันสิเป็นคือผมว่าบ่นะครับ ทางผุ้นเนาะครับเนาะ ผมก็เด็ดมาเบิดสู่กระถางแล้วครับผม เด็ดยอดออก อันนี้ก็ตะไคร้ครับผม อันนั้นก็ใบอีตู่คือเก่าครับผม ต้นหว่านในพื้นเนาะครับเนาะ บ่ได้เอามาใส่กระถาง ให้เพิ่นเป็นในพื้นดินเลย ดีใจครับผม เห็นผักที่ปลูกไว้ งาม แตกแหนงแตกกอ โอ้ย ภูมิอกภูมิใจหลาย จะได้กินต่อไปเนาะครับเนาะ นี่อยู่ทำงาน อยู่หม่องทำงานเด้อเพื่อนๆ เด้อ อยู่โรงเรียนบ้านเตยเนาะครับ ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ผมมาเป็นพนักงาน นักการโครงการพิเศษ ของบริษัท CP เนาะครับ เพิ่นเป็นผู้จ้าง ผู้ให้ผมมาเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ผมมาผมก็บ่มีแนวสิเฮ็ดเนาะ ให้อาหารไก่แล้ว ผมบ่มีแนวสิเฮ็ด ผมก็เลยปลูกผักอีตู่นี่แหละครับผม ปลูกผักอีตู่ไว้ถ้ากินเจ้าของ คุณครูก็ได้มากินนำ ปลูกหอม ปลูกทุกอย่างครับ บักพริกก็ปลูก แต่ว่าปีนี้บักพริกปลูกแล้วบ่เป็น บ่เข้าท่า ก็เลยบ่เฮ็ด เซาเฮ็ดบักพริก เหลือแต่ต้นเก่าๆ มันงอๆ แง่งๆ อยู่ หน่วยมันบ่งาม ต้นก็บ่งาม ใบก็บ่งามเนาะครับเนาะ ถ้าฮอดหน้าหนาวผมจั่งสิเอามาเฮ็ดใหม่ เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ผมจั่งสิมาปลูกบักพริกให้เบิ่งนำกัน กับปลูกหอมผักอีตู่นี่ล่ะ งานอดิเรก เฮ็ดให้ชื่นอกชื่นใจ เบิ่งสวนชมสวน ตอนสิเลิกงานเนาะครับเนาะ หลายอยู่เด้ มื้อนี้ก็ปลูกบักถั่วฝักยาวครับ สี่กระถาง บ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีมือกล้องเนาะ เฮ็ดเอง ปลูกเอง แก่กระถางมาเองนะครับ ผมก็เอาผักชีเนาะครับ มาหว่านเนาะ สามกระถางนี่ผักชีหอม ผักชีจีน ภาคอีสานเอิ้นผักชีจีน ภาคกลางจักเพิ่นเอิ้นหยังครับ ผมก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> นี่บักพริกต้นเก่าเนาะครับนะ ก็พอได้กินหน่วยกิน อันนี้มันอยู่ครับ แต่ว่ามันหาบ่งาม ขี้หลายๆเนาะครับเนาะ ขี้หลายๆ ตัวนี้ผมก็สิเด็ดยอดอีก ทำสาวอีกคือเก่าครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิเฒ่าก่อน ฮะ เอาไปลาวตีล่ะ แบ่งไว้แล้วให้ลุงตักนำ นี่แหละครับ กระเด็ดออกครับเพื่อนๆ ทำสาวแมงลักเนาะครับเนาะ บ่ให้เพิ่นเป็นดอกง่าย หลายอยู่เด้อครับ พี่กระถางนี่ก็กำลังงาม ผมสิมาเด็ดยอดมันออกให้เบิด แล้วมื้อกลับมาเฮ็ดงานมื้อวันจันทร์เนาะครับ ผมสิพามาเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด นี่แหละครับเบิดครับเพื่อนๆ ก็เป็นกระถางที่ผมปลูกบักถั่วเนาะครับ ปลูกถั่วฝักยาว สี่กระถางครับผม สี่กระถางครับ ปลูก มันเป็นก็ไว้กินเจ้าของนี่แหละครับผม คุณครูลงมากินข้าวนำก็ได้ตาม สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ พามาทำสาวผักอีตู่หรือใบแมงลักเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคน ให้ผ่านกฎ YouTube ให้รอดพ้นจากโควิด-19 เนาะครับเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ พบแต่ความสุขและสันติสุข ขอให้พระเจ้าอวยพรเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับผม